เราให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ดูคลิปคลิปหนึ่งก่อนดีกว่า
อืม
ดูเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่อยมาคุยกันว่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังควรจะอารมณ์ไหนกับคลิปที่เรากำลังจะเปิดให้ชมดังต่อไปนี้
ค่ะ
เชิญ
ใหญ่ลุกนะโอเคได้พี่เอาเลยลุกเลย
เอาละครับด้วยความเคารพด้วยความเคารพ
ค่ะ อันนี้ตอนบ่ายสามโมงครึ่ง
ผู้ชายในคลิป
ยังจำกันได้ไหมคะ
ชื่อเปรมชัย
กรรณสูตร
อย่างเป็นทางการเขาเรียกเจ้าสัวเปรมชัย กรรณสูตร
ค่ะ
แต่ในแวดวงสังคมไปเปลี่ยนนามสกุลแกเป็นเจ้าสัวเปรมชัยเสือดำยังจำกันได้ใช่ไหมครับว่าระดับเจ้าสัวที่ชื่อเปรมชัย
อืม ค่ะ
ก็สามารถมีวันนี้
อืมใส่เสื้อสีฟ้านะ
วันที่ถูก พิพากษาจำคุกสองปีเศษ
สิบสี่เดือน สองปี สิบสี่ เดือน
สองปีสิบสี่เดือน
ชดใช้เงิน สองล้าน
ข้อหาฆ่าเสือดำ
ใช่ค่ะ
คืนความเป็นธรรมให้กับเสือดำ
ที่ทุ่งใหญ่นเรศวร อืม ฝั่งตะวันตก
โอเค เอางี้ผมถามนิดหนึ่ง
ค่ะ ยังไงฮะ
คุณแมวสวยดูคลิปเมื่อสักครู่เจ้าสัวเปรมชัยได้รับการลดโทษหลังจากอยู่ในคุกทองผาภูมิมาเกือบเกือบสองปีกลมๆนะกลมๆก็แล้วกันได้เห็นภาพที่ประคองปีกออกจากคุกทองผาภูมิแล้วก็ขึ้นรถบ้านแล้วก็ออกจากหน้าคุกเห็นคลิปเมื่อสักครู่แล้วรู้สึกอย่างไรอ่ะรู้สึกอย่างไรในความรู้สึกในแง่ของความเป็นประชาชนคนหนึ่งได้เห็นคลิปนี้
ค่ะ อืม อ่า ก็รู้สึกว่าต่อให้มีเงินหรือรวยมากแค่ไหนสุดท้ายเนี่ยก็ต้องอยู่ในกระบวนการยุติธรรม แล้วก็ถือว่าคุณเปรมชัยเองก็ถือว่าคือก็รับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองกระทำแล้วก็อยู่ในกระบวนการยุติธรรม อืม
โอเคอ่ะข่าวนี้ผมบ้างมีสองประเด็น
ค่ะ
ประเด็นที่หนึ่งถ้าให้ผมสรุปนะอารมณ์ของผมคนเดียวก็แล้วกัน
ค่ะ
เอ่อผมอยากจะสรุปว่าเจ้าสัวเปรมชัยเสือดำในสายตาของหมาแก่
ยังไงฮะ
โคตรหล่อเลยหล่อมาก
หล่อในที่นี้ไม่ได้หมายถึงสภาพภายนอก
ระดับเจ้าสัว ระดับเจ้าสัวไม่หนี
ค่ะ
ระดับเจ้าสัวไม่ซื้อกระบวนการยุติธรรมระดับเจ้าสัวสู้ตามระบบเมื่อมันแพ้เจ้าสัวก็พร้อมที่จะเดินเข้าไปอยู่ในคุกบอกก่อนนะเจ้าสัวเปรมชัยแกป่วยจริงนะ
ที่บอกว่าเป็นเบาหวานขั้นรุนแรงเนี่ยเหรอ
หลายโรค
อืม
เจ้าสัวเปรมชัยไม่ได้แข็งแรงเลยแกป่วยหลายโรคและแกก็เข้าไปอยู่ในคุกแบบ
ค่ะ อืม
โรคเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
เบาหวานลงขาถึงขนาดต้องควานเนื้อที่ขาออกอ่ะ
อืม
เป็นถึงขนาดนั้นน่ะ
อืม
เออ
จึง จึงเป็นที่มาของการใส่กำไล
แก
อี เอ็ม ไม่ได้
แกไม่มีความคิดที่จะซื้อกระบวนการยุติธรรมแกยอมที่จะต่อสู้ตามระบบเมื่อแกสู้แพ้แกก็ยอมเดินเข้าคุกแกไม่หนีหล่อมาก
อาจจะเป็นเพราะว่ากระแสสังคมกดดันด้วยหรือเปล่า
จะหนีก็หนีได้
ค่ะ
ชีวิตไม่อับจน อยู่มุมไหนของโลกใบนี้เจ้าสัวเปรมชัยก็สบายสบาย
อืม ไปได้หมด
ถูกไหมล่ะ
คนมีเงิน
เอาหน้าโคตรหล่อและมุมนี้ผมยกให้ แน่มากเจ้าสัว
ค่ะ แต่เมื่อวานปล่อยตัวเรียบร้อยจากเรือนจำทองผาภูมิ
ข้อสังเกตประการที่สอง
อะไรคะ
คุณแมวสาว ไม่ใช่คุณแมวสาวสิ คุณแมวสวย
<laughs> จะแมวอะไรก็ได้ตอนนี้
นี่คุณแมวสวยตั้งข้อสังเกตไหม
<laughs> ค่ะ
ทุกครั้งที่ เจ้าสัวเปรมชัยขึ้นศาล จังหวะที่เจ้าสัวเปรมชัยจะเดินเข้าคุกจังหวะที่จะเดินออกจากคุก
ค่ะ
เราเห็นแค่ทนายความเราเห็นแค่ลูกน้องที่บริษัทอิตาเลียนไทย
อ๋อ อืมไม่ได้เห็นครอบครัวใช่ไหม
แต่เราจะไม่ได้เห็นครอบครัวไม่ได้เห็นญาติพี่น้องไปรับไปส่งไปให้กำลังใจไปอะไรต่อมีอะไรเลยแปลกใจไหมผมนี่แปลกใจ
ค่ะ ก็คงไม่อยากจะมาปรากฏในภาพในสื่อมวลชน
ผมก็ค่อนข้างจะแปลกใจหรือผมไม่รู้จักหรือผมไม่เห็นผมไม่แน่ใจนะ
ค่ะ อันนี้เป็นแฟ้มภาพเมื่อครั้งนู้นเลยยังดูแข็งแรงนะคะ
ยังดูแข็งแรง
กระฉับกระเฉงเลย
แต่เมื่อสักครู่คลิปแรกที่เราเปิดในรายการเห็นสภาพต้องประคองปีกกันออกมาไหม
ค่ะ ประคองกันเลยค่ะ
ประคองจริงๆนะ คนที่ประคองออกมาแทนที่จะเป็นครอบครัวเป็นญาติพี่น้องคนที่ประคองออกมาเมื่อสักครู่ประคองออกจากคุกทองผาภูมิแล้วขึ้นรถบ้านเนี่ยกลับกลายเป็นทนายความ
ค่ะ คุณวิทูลยิ้มพราย
แล้วก็จะมีลูกน้องพนักงานบริษัทอิตาเลียนไทยเป็นคนเก่าคนแก่อายุเยอะแล้วล่ะ
ค่ะ
สามสี่ คนไปรอรอไปรอรอไป take care กันอยู่แต่เราไม่เห็นภาพครอบครัวผมก็แปลกใจจัง
อืม ไม่มีค่ะ ไม่มีภาพครอบครัว
โอ้ผมแปลกใจมากนะ
ค่ะ ประคองแล้วก็ขึ้นรถบ้านเนี่ยค่ะ
แล้วก็ไปเลย
คันสีขาวๆเป็นรถบ้านหรูเลยค่ะ
อืมอืม
จุดหมายปลายทางคือโรงพยาบาลกรุงเทพ
อืม แล้วตอนที่จะพ้นจากรั้วคุกเนี่ยนอกจากทนายความแล้วนะ
ค่ะ
คนที่ช่วยประคองก็คือเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่คุก
อืม ค่ะ
เจ้าหน้าที่เรือนจำต้องช่วยประคองอีกปีกหนึ่ง
อืม เมื่อวานนักข่าวพยายามจะถามคุณเปรมชัยเหมือนกัน แต่ว่าเจ้าตัวไม่พูดอะไรเลย
เห็นสภาพแกไหม
ค่ะ
ผมว่าแกอยู่ในสภาพที่หมดสภาพนะ
อืม
ประคองกันออกมาเลย โอ้ แต่อย่างไรก็แล้วแต่เจ้าสัว เจอหน้าผมก็กราบได้ อย่างไรเจ้าสัวก็หล่อ ไม่คิดที่จะหนีไม่คิดที่จะซื้อกระบวนการยุติธรรมสุดยอด
อืม
เอาเลยจบ
ค่ะ
สุดยอดจริงๆดูหน้าดูตาแกดิ
ค่ะ
โอ้ อ่ะนะจบ
กรมราชทัณฑ์ก็ออกหนังสือชี้แจงเหมือนกันเมื่อวานนี้บอกว่าสาเหตุที่ไม่ติดกำไล อี เอ็ม เพราะว่านี่แหละมีแผล ถ้าติดเนี่ยมันจะไปเสียดสีกันได้
มีเหตุผลนะ
ค่ะ เดี๋ยวจะเป็นหนักกว่าเดิม
เบาหวานเบาหวานมันลงขาต้องคว้านเนื้อที่ข้อเท้าบางส่วนออก ถ้าติดกำไล อี เอ็ม เนี่ยมันจะเกิดการเสียดสี
ค่ะ
แผลที่เกิดจากเบาหวานรักษาไม่หาย
มันหายยาก
รักษาไม่หายในความเป็นจริงรักษาไม่หาย
คนเป็นเบาหวานจะรู้ดี
เป็นที่รู้กันเบาหวานขึ้นตาอย่างเบาหวานลงขาอย่างน่ากลัว
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับ ก็เริ่มต้นกันใหม่เจ้าสัวเริ่มต้นกันใหม่แต่อย่างไรก็ขอให้รู้นะสังคมบางส่วนเขาก็ เขาก็สู่ฮกหัวจิตหัวใจของเจ้าสัวนะ
ค่ะ